สหภาพยุโรปเขาก็ถือว่าเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ใช่ไหมมีหลายประเทศแล้วก็ประชากรของเขาก็มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงค่ะเขาพยายามจะผลักดันมาน่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วนะเขาผลักดันให้ข้อตกลงในการทำให้ USBC เป็นพอร์ตชาร์จสามัญสำหรับโทรศัพท์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดให้ใช้พอร์ตชาร์จ USB-C อย่างเดียวเลยเขาผลักดันเรื่องนี้ค่ะเป้าหมายก็คือเพื่อลดขยะจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และความสะดวกของผู้ใช้ไม่ต้องพกที่ชาร์จหลายแบบและต้องคอยหาสายชาร์จที่เหมาะกับอุปกรณ์นั้นๆรัฐสภายุโรปกล่าวว่าด้วยกฎหมายใหม่นี้จะทำให้ผู้บริโภคไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ชาร์จและสายเคเบิลชาร์จไฟที่แตกต่างกันทุกครั้งที่ซื้ออุปกรณ์ใหม่โดยสามารถใช้ที่ชาร์จเดียวร่วมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พกพาทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางได้นอกจากนี้ยังจะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถนำที่ชาร์จมาใช้ซ้ำได้นานขึ้นและช่วยประหยัดเงินได้ถึง250ล้านยูโรหรือประมาณ 9,200 ล้านบาทต่อปีจากการที่ต้องซื้อที่ชาร์จใหม่ที่ไม่จำเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีเวลาจนถึงปลายปี 2024 ค่ะเพื่อจะปรับการผลิตให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปนี้ซึ่งครอบคลุมทั้งโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหูฟังไร้สายกล้องดิจิทัล headphone เครื่องคอนโซลเกมพกพาและลำโพงพกพาด้วยคือทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยจะต้องให้ใช้ที่ชาร์จ USB-C แบบเดียวกันหมดเลยค่ะคุณโป้งคะ
ครับพี่ตาครับเมื่อกี้ขอแก้ชื่อนิดนึงคือตัวสายชาร์จของ iPhone ชื่อ Lightning นะครับตัวล่าสุดนะครับเป็นรูปแบบ Lightning ครับเป็นรูปแบบเฉพาะของทาง
ออน Lightning ตัวนี้ใช่ไหม
Apple นะครับก็เข้าใจว่าการที่เขาออกกฎหมายหรือว่ามีการกำหนดมาตรฐานตัวนี้นะครับเพื่อที่จะลดจำนวนประเภทสายชาร์จลงเหมือนสมัยก่อนถ้ายังไม่ได้กำหนดเรื่องพวกนี้นะครับพี่ตาถ้าเกิดพกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยนะครับจะมีสายชาร์จที่ต้องเปลี่ยนไปซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดพอมันเปลี่ยนรุ่นไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นขยะทางอิเล็กทรอนิกส์ทีนี้ทางสหภาพยุโรปนะครับก็ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะครับในการแก้กฎหมายเนี่ยนะครับเพื่อลดจำนวนสายชาร์จตอนนี้นะครับทางยุโรปเขาคาดว่ามี 30 แบบให้เหลือเพียงแค่ 3 แบบในช่วง 10 ปีหรือทศวรรษที่ผ่านมานะครับโดยอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งนะครับคือ Apple เนี่ยใช้พอร์ตตัว Lightning ในการชาร์จ iPhone ซึ่งคิดเป็น 20% ของอุปกรณ์ที่จำหน่ายทั้งหมดในยุโรปขณะที่ Apple ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับต่อกฎหมายฉบับดังกล่าวยุโรปโดย Apple เคยบอกว่าการที่ใช้ที่ชาร์จสากลสำหรับโทรศัพท์จะเป็นการยับยั้งการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าในทุกๆปีเนี่ยยุโรปจะต้องทิ้งที่ชาร์จเนี่ยนะครับมากถึง 12,000 ตันมีหลายตัวที่ยังไม่ถูกใช้เลยและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผู้บริโภคเองต้องจ่ายเงินประมาณ 2,400 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 88,300 ล้านบาทในการซื้อที่ชาร์จที่ไม่สามารถใช้กับอุปกรณ์ได้เพียงชนิดเดียว
คุณธีรวัฒน์ถามว่าแล้วเมืองไทยนะครับเมื่อไหร่จะมีกฎนี้บ้างโอ้โห ขนาดยุโรปเขาออกกฎนี้มา
<chuckles>
Apple ยังเงียบๆอยู่เลยนะตัวดิฉันเองเนี่ยเจอกับตัวค่ะ
ครับ
ดิฉันเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ iPhone 13 Pro ตัวเนี้ย ตอนไปเปลี่ยนเขาบอกว่าต้องซื้อที่ชาร์จใหม่ด้วยครับ ต้องซื้อทั้งหัวเนี่ยฉันบอกเอ้าก็ใช้ของเก่าที่บ้านไม่ได้เหรอ ก็บอกไม่ได้ iPhone 13 Pro ใช้ที่ชาร์จอันเก่าของ
<chuckles>
iPhone เก่าเนี่ยที่บ้านไม่ได้ เพราะว่าไอ้หัวมันต่างกัน แล้วปรากฏว่าไอ้หัวชาร์จเก่าเนี่ยดิฉันซื้อ iPad ด้วยไง iPad mini 6 มา
<chuckles>
ก็ใช้หัวชาร์จเก่าไม่ได้ค่ะ มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนไอ้ USB-C อันเนี้ย ก็ต้องซื้อหัวใหม่อีก เวลาจะเดินทางไปไหนนะ ต้องอ่ะ อันนี้สายชาร์จ iPhone อันนี้สายชาร์จ iPad อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยดิฉันว่ามันก็เป็นปัญหาของผู้บริโภคด้วยนะคุณโป้ง
ใช่ครับ